โรงเรียนไพศาลีพิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ แปด ตำบลไพศาลี อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ บนเนื้อที่ แปดสิบสอง ไร่ สอง งาน สิบหก ตารางวา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สี่สิบหก ห้อง
จัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบสาม ห้องเรียน แผนการเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบสาม ห้องเรียน โดยกำหนดให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ มีแผนการเรียน สอง แผนการเรียน ดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จำนวน เก้า ห้องเรียน แผนการเรียนศิลป์คำนวณ ภาษาจีน จำนวน สาม ห้องเรียน ภาษาเกาหลี จำนวน สาม ห้องเรียน ทั่วไป จำนวน แปด ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จัดรายวิชาเพิ่มเติม ภาษาต่างประเทศที่ สอง ภาษาจีน และภาษาเกาหลี โดยจัดให้กับนักเรียนทุกคน จัดรายวิชาเพิ่มเติม รายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ไอ เอส หนึ่ง และ ไอ เอส สอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง และ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และ ห้า สำหรับ ไอ เอส สาม จัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในทุกแผนการเรียน
ปัจจุบันโรงเรียนไพศาลีพิทยา จัดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน แปด คน อัตราจ้างจำนวน หก คน เจ้าหน้าที่สำนักงานจำนวน สี่ คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้า คน
ภายใต้การบริหารงานโดย นายกิจจาเอี่ยมระหง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะผู้บริหารกลุ่มงานต่างๆ ประกอบด้วย
กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารนโยบายและแผน บริหารงานโดย นางสาวจารุวรรณทองนิด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน บริหารงานโดย ดรรวิวรรณกลิ่นธรรมเสน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ บริหารงานโดย นางสาวจารุทัศน์แสนสิริ ตำแหน่งครูปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นางอัญชนาบุญพุทธ ตำแหน่งครูปฏิบัติหน้าที่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน และกลุ่มบริหารงานทั่วไป บริหารงานโดย นายอนุชิตขุมโมก ตำแหน่งครูปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ร่วมกันขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ และดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งปัญญา พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี สร้างเด็กดีสู่สังคมโลก และใช้นวัตกรรมรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา ไพศาลีโมเดล พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยเกิดนวัตกรรมกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ด้วยรูปแบบ พี ซี โมเดล ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และใช้นวัตกรรมกระบวนการจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ทักษะด้านเทคโนโลยี ด้วยรูปแบบ พี พี Tech Model
โดยคณะผู้บริหารและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อน ส่งเสริม และสนับสนุนสถานศึกษาคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ของจังหวัดนครสวรรค์ดังนี้ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เริ่มจากการพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากร เป็นแกนนำในการอบรมและขยายผล การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ไปใช้ในการบริหารและจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่มครูและผู้บริหาร พัฒนาโรงเรียนให้มีสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และเอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำ ติดตั้งกล้องวงจรปิด และจัดให้มีสื่อการเรียนการสอน และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย จากผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น โรงเรียนมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชุมชน ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนที่ใกล้บ้าน ส่งผลให้จำนวนนักเรียนของโรงเรียนไพศาลีพิทยาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนสามารถเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของชุมชนได้ต่อไป